เอาไว้ดิพี่น้องมื้อนี้ ในหอยเลื่อยพี่น้อง กินอยู่ตรงไฮตรงหน้าคือเก่า มาหัวเบายังไรดอกแสบๆเหมือนกันพี่น้อง จวด จัดเลย โอ้
ไม่จีบเฮาใหญ่คักเนาะ
เออ โอ้ยโอ้ยเสียดายของพี่น้องเลยเขาบ่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกโอ้ย ไม่เห็นหรอกเลย โอ้
อ่าลองเบิ่งแซ่บบ่
อืม โอ้มันครับ
เป็นจั่งใดรสเป็นจั่งใดรสชาติ
อืม
เป็นจั่งใด
โอ้แซ่บครับ มันหอม เพราะว่าข้าวต้มเนี่ยเขาเอามาอยาก
อืม น้ำจิ้มต้องจัดจ้านเนาะสิแบบ
โอ้น้ำจิ้มรสเล็ดเลย
หวานๆ
ขมสม
ส้มบ่ส้มหวาน
แค่บางเนี่ย โอ้ย ของแสบ ขี่มันละทิมมา ขี่คมนิดนึงข้างนอกเมื่อกี้ได้ขี่มัน
สิกินโซ่ให้เบิ่งเบิ่งเบิดเปลือกบ่วะ
ว่า เนี่ย
อืม
โอ้ย อืม เห็นก็กินเป็นตาแสบนั่นก็แสบของเขาอยู่ดี
ไม่ อืม เนาะ แซ่บก็ว่าแซ่บแหล้ว
อืม
ข้อยนี่ฮ้วย คันสิให้ไปโคให้เขาโฆษณาเขาสมมุติว่าเขาจ้างโฆษณานี่โอ้ย
เออ
ของทางร้านนี่ข้อยบ่ถนัดดอกยัน <laughs> ทำมาหากินบ่ได้ดอก คนตรงเนาะแซ่บก็ว่าแซ่บ
อืม
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
อืม มาพี่น้องว่าแสบๆเหมือนกันเด้อ
หมุนห่างๆเบิ่งเขาที่น้องจักหน่อย
นี่ โอ้ โอ้ชุกเกินหม้อออกเบิด โอ้เสียดายเด้ อืม หัวแบบหนึบๆเกลียวแบบมั่นแขวเลย
แม่นบ่ ก่อนก็ ข้าวที่หน่อยยังยินแต่เขาว่า หมักหอยเรือเบื่อว่ะ
อืม แต่ยังนี่หน่อยแม่ได้ยินคนใหญ่เขาบอกหอยหอยเดือเนี่ยกินเดี๋ยวมันจะเบื่อตาย
มาลองกินว่าบ่แม่น
แต่พอเห็นกินในคลิปเขาก็บ่ตายหรอก ก็เลยมาลองกินน้ำเบิ่งน้ำเขาเนี่ยแซ่บ แต่หัวมันนี่ทีเด็ดแต่หัวมันเนี่ย หอมเนี่ย อืม เจียวเนี่ยก็ต้องเฮ็ดในเทิงไงพี่น้อง ที่เข้ากัน เผ็ดสม เบิ่งเบิ่งเนี่ย
เผ็ด หวาน
พวกเก็บคนของเจ้า เออ โอ้ อืม
บ่โซ่บ่แนวแก่
โอ้สุดยอดเลย
เออ
เดี๋ยวให้เบิ่งไหมพี่น้อง ว่ามันใหญ่เท่าเนี่ย
เจออ้าวเก็บเก็บเก็บ
เนี่ย โอ้ยเบิ่ง แต่อันนี้บางคนก็กินเบิดเลยเนี่ยขี้มันเนี่ย
กินแล้วบ่เป็นหยังกินเลย
แต่ว่าบ่มักมันออกขมๆไหม เนี่ยโอ้ย ฮะ
อู้
อืม มีแฮะ หอยเนี่ยมันหากินอย่างนะพี่น้องตามฤดูกาลเนี่ยหอยเดื่อเนี่ย มีแต่หนาฝนทั้งนั้น ก็คือหอยหน้าหอยนี่มีขายตลอด
ตัวนี้อยู่ทาง ทางฝั่งนั้นเด้ ตามตลาดก็พอมีวะ อันอันหอยอันนี้หอยหอยเด้อหอยเหรอ
บ่บ่มีเลย ทั้งหอยโขงหอยหน้าหอยเชอรี่มี
มันบ่หลายเนาะ
อืม โอ้สุดยอด วิธีนี่แสบไหมพี่น้องลวกว่าเนี่ยคอยเอามาอยาก มีทั้งหอมทั้งความมัน ความกรอบอยู่น้ำกันเลยเนี่ย อืม
มันได้พักบ่กินนี่บ่ <laughs> ทั่ว
บ๊ายบายพี่น้อง แซ่บแซ่บไปให้คนอื่นเขากินน้ำเนี่ย
เอา เอาเบิ่งบรรยากาศหน้าก่อน กินอิ่มแล้วอืม สต็อป